ฮัลโหลสบายดีผมก็สบายจ้าเนี่ยน้องสี่สบายจ้าพามาเบิรเนาะการเกมโตของน้องๆนะเคลียร์เมืเมื่อบึงสาในการเคลียรสาป้องกันตัวนั่นเองน้องพี่น้องเนาะสำหรับมินี่เมนอาจจะนำพาบรรยากาศไล่ๆแกงไล่ๆขบวนที่ว่าได้สอบมาเป็นเวลาซองสามมือแล้วเนาะสำหรับมินี่สัมบังจะพาไปเบิร์นพบรรยากาศน่อไปเบิ่งกันเลยมวยบล็อกมวยบลอกวะ mồm bao, cao chị đẹp mà làm sao mặc son và cao là nó cái chân đấy mua anh bó mua Mười để không hủ lai bó cao và chốt lèo xì xài đại bó còn cân tôi em nó tất cả mưa Mười bó mua เป็นลบ่เฮียนน,นี่หรือยังก้าวซีดามาใช่ไหมช่างมักซองฝ้ามนนะ <laughs> ่านมาช่างทางกันแดดบอ๊ะ oh, <no. S 1> ก้าวาก้าวาสิมัดใจผู้บ่าวได้อยู่บ่อ๊ะข้าวบ่ได้แล้วปืนทางโลด <laughs> <laughs> เป็นได้ทางนี้ เนไรก็เห็ดน,นาข้าวแทนป้องกันแดดด้วยสะโพมวนบ่หหืืเมือไงไมวนกบากบา่าเฮียนไปแล้วสีใสใดบอสมมุดว่าผู้บ่า,บา,บาวนอกใจอามโหลว่าสีเมนบอ <laughs> จัดการเนาะกันเดิดขาดเกี่ยมหรือเปล่านี่พากันเฮียนยังเกาะ หอมมวยเป็นละไก่และสมุดอันเทียนแหล่แหละสีน้ำไปใส่ไถ่บอใส่ตอนไดเอาผัดหัวน้ำไปใส่ตอนได้ลูกใส่ตอนตอนนี้โจนบ่

อันหยาบเบาเฮียนมวยเลยล่านี่อือถ้าผอนมวยเลยล่านี่กับบุญยากเนาะเฮียนแล้วเราสามารถน้ำใส่ได้ไหมบอเกได้จักเปอร์เซ็นอะไรเฮียนนี่เก้าสิบเก่าจุดเก่าเก่าหรือสิบจุดเก่าเก่ามันใจอยู่บอ มันใจว่าได้มักซองโอเคอ้าพวกหน้าทีมเป็นอะไรมันใจบปอรย่งมันใจเป็นอะจ้ะ15ทีมเขาเซ็นไซก่อนหมูบ้าหรือนำลังพันกากอาจังพันกากหาสิบหาสิบอืมบวกกันเป็นหล่อยเนาะโอเคกะะกกะวา่าเฮานี่สิ ผ่านหรือบ่ผ่านต้องผ่านนะจา๊ะต้องผ่านสู้บ่สู้อเปล่เฮ้ยโอเคตอนนี้กำลังเต่าโฮมกล้องอันนี้เป็นเมทับ <laughs> อันนี้เป็นอาจารย์สุดงามเนาะเป็นเทรนเนอร์มวยฝอนมวยไร่ล่า อันนี้คือเบียเรียกว่าลูกๆเป็นนอแแนงของประเทศสราเป็นไดซาลีไว้บอกไปเลยเนาะตอนนี้กำลังเห็นยังตอนนี้แถวจัดอันนี้คือเทรนเนอร์สุดหล่อบป็นม้านอแม่เทรนเนอร์ฮะ

ผ่านอยู่บะผ่านร้นเลจ้ะผ่านผ่านผ่านโอ๊ยกะสัมผัสคือกันบ่นทะเละไนนเลหไนบอไะ บมือเงยเฮียนต่อเองเนาะจกซ่องถิ่นมงวนจเยกุเฮียนอยู่ห้องเนาะใส่ได้บ้เฮียนแ่ละได้ไป้องกันตัวเองอ้ยัดีครกวรบวัดบดบวดีคับัีวีรวดับสัวนดบ อันมีความหมากอยู่บอออันเียนวิชาป้องกันตัวมีความหมากอยู่บอหมากหมากลายเนาะจบไปอยากเป็นบออยากเป็นอยากเป็นยังอยากอยากทหารทหารทางนี้เด้อยากเป็นบอเป็นยังทหารเนาะป้องกันหัวใจบ่อคอหลคุณี อีสามเดือนเลย่คุณเนี่ยมาเลยเป็นจังไดรมวนบอลรือเหงยมวนมวนมวนเก้าบาทในเจักเปอร์เซ็นต์เลรอเฮียนมานนี้เก้าสิบเก้าบาทนะ้สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะใช้หัวหน้าทีหอยสามหัวหน้ากองหอยสามเนาะป้องกันป้องกันตัวอะนี่บอป้องกันหัวใจได้บ่ได้อยู่ได้มีปืนเนาะโอเค Trainer, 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 pin nam nè. Trainer, cú phước nè, cú phước Này, Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những เป็น,นปอะไรมวนบอมวนมืออะไนบอเยี่ยนวิซาป้องกันตัวนี่หักมหนบอ,อป้องกันหัวใจเด้บอ,ม,อมันบอดได้เนาะอันนี้เป็นทีมนางงามสุดแสบแสบในสามโลกในสามโหลดหุนได้เก่งวีโกง้งง ลบไปลบมาอยู่หุ่นหุ่นค่ะบอ่รักสีเจ้ามาอยอะน่อยสมบูรบ์เข่าเลยมือไอบอัลีบอ๊ะนือไงบอ มหอมบ่มันบ่พร้อมกันพร้อมบอจังไดทีมกันแดดท่านเอาไหวอยู่อยู่บ่ทำใจบอดี้แหละทีมซื้อไมายป้องกันตัวเองเนาะ เงี้ยมีชีองกันตัวเองนี่ได้จเปอร์เซ็นต์เลยก้าวมาแปอเซ็นอรอีกแปดอีกส้เอร์เซ็นต์เนี้ยมือหน้าโอเคมือสู้ๆ <Hello. S 1> เป็นบ่ฮัลโหลค่ะเป็นยังไงมือไงพอ่อมวนเนาะมวนกัหมวน พ่อจนแหบแล้วเป็นจังนไรสู้ไว้อยู่บ่กิมกันแดดเอาอยู่บ่อยากอยู่บันไดเนาะ้ะเบิ่งได้ทั้งอันยูทูบอย่าลืมได้กลอนวใจสุไทรยังบริลอนให้สุดหล่อมอเจ็ด พากันเกมยังนี่ฮะพิซาปองกันตูอ่ะไวปะสูปะโอเคไปพเทนีละยังไม่จบดังราคาครับสามเลยกูเฮดดีดีเฮ้ยเ้ยมันบมดังข้าเฮ้วยด้ยยด้ยมันบอดดังอยาก

ที่กล้องแล้วคุณจะเห็นว่าคุณหลอนอย่าบ้างคอยดูมีกระดาษปืนปืนอย่าลืมปืน มั่นใจในตัวเองสูงสูงแล้วจงเล่นบึงมูมาหนี้ยไ้แต่ละคนนใจตัวยังงก้าวจะนับใจ่งเองแล้วสามก้าวสองสามผ่นเี้ยสิแก้วเมย่อแก้วเลี้ยวจนเลี้ยงบึงูมาหน่อยแก้วนาสามบ้านเก้าเ้ mọi người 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 mọi ยังได้น,นอิตีมวยฮะตีมวยนักแสดงวยเล,ยลากุมหนึ่งขอเชิญออกมาแสดงขอเียงตบมือดัง,ดงแรงแลงแลแล้วท้าพทเท้าบุญมี่มทองสีสองตบมือสชมเเน่

được đi tiến giả ký tá này cho nó nó đi được mà mà mẹ ở nhà thôi không có buồn nha dạ dạ đi tên mọi người ạ อันนี้ <coughs> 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 对。<laughs>

ท,อ,ทองอทีหนึ่งอันนี้แมนทองทีหนึ่งเนอะเถาพอทเรียกับเถาเตะขอเที่งต้มมือด้านให้อีกเชิงจากกลุ่มที่สอง

อ่าะขอเทียงตะมือด้างให้กลุ่มที่กองอ่าเนื่องเลือกกลุ่มสุดท้ายเนาะคือตัวแทนจากกลุ่มที่สเท้าสุกซักสีและเท้าอานาขอเทียนตะมือดาใหรคืบริหารแค่กลุ่มนึงสุดท้ายอาขอเทียงตะมือด่าให้เจน

สำหรับมือนี่เอาทั้งหมดลุกขึ้น ท่นแล no no like like, the ้วถ <Hello. Hello. S 3> ึงนาเขียนตสันเบอร์ถึงสันเบอร์จมายลเ้าบัทมากอนเจสฮัลฮัลโหลนเดินาเอดเ Cùng xuống Bắt đi bắt Cùng tâm đi bắt đi Cùng đi bắt Hãy subscribe cho kênh không

สำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เป็นกำลังใจสำอางเด้อบาย